ไม่มีหมดโปร เปิดภาพลับนะคะ แมทควงสงกรานต์โชว์หวานสมเป็นว่าที่คุณนายโบนันซ่า เรียกว่าไม่มีหมดโปรค่ะ ความสวีทหวานของทั้งคู่นั้นก็ยังไปต่อไม่รอแล้วนะคะ ก็นางเอกแมทภีรนีย์ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จัดทริปนะคะ ไปเที่ยวบาหลีกัน ก่อนจะโชว์ความแซ่บนะคะ ด้วยบิกินี่ให้หนุ่มๆได้แอบอิจฉาคุณสงกรานต์ก็ว่างั้นเถอะ จากนั้นนะคะก็ยังมีภาพทั้งคู่ค่ะ โชว์หวานแบบติดๆกันเป็นภาพของหนุ่มสงกรานต์นะคะ แล้วก็นางเอกสาวแมทค่ะ ไปเที่ยวชมศูนย์เกษตรนะคะ ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ท่ามกลางแดดอันร้อนระอุนะคะ แต่ความหวานเนี่ยของทั้งคู่ก็ยังไม่หมดค่ะ เมื่อเพจดังนะคะ เจ๊มอยร้อยแปดค่ะ ได้เผยภาพสาวแมทนะคะ จัดเต็มในชุดไทยสีทองอร่าม โดยมีบอดี้การ์ดอย่างคุณสงกรานต์อยู่เคียงข้างคอยดูแลแบบไม่ห่างนะคะ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้เดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี โดยเพจดังนะคะยังเผยแคปชั่นด้วยว่า ชุดนี้แม่สวยจัง ใส่ชุดไทยงามๆแล้วมีแฟนไปให้กำลังใจถึงอุดร แฮชแท็กรักนะคะ แฮชแท็กอย่าเบื่อนาง นางน่ารัก ก่อนที่จะมีแฟนๆนะคะ เข้ามาแซวหวานออกสื่อกันยกใหญ่ค่ะ ก็เป็นภาพนะคะของคุณแมทภีรนีย์ค่ะ ใส่ชุดไทยแล้วก็มีคุณสงกรานต์นะคะ ยืนอยู่ข้างๆค่ะ แหมก็นะ อันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นภาพใหม่นะคะของเธอค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า